จ่ายก็ได้ยังแต่งัวแล้วค่ะ
โอ้ยตากัน
แปดล้าน
มันนักหูมันหูมันใหญ่
แปด
แปด
ไผก็บ่มาซื้อหมูนะตะเข็นนี่สิขายในหมูนี่แม่นี่ร้านไปได้เลยสิได้เอา
ได้บ่เจ็ดแสน
โอ้ยกูสิขาย
โอ้ยสิขายบ่บักกะโตดมามื้อนั้นมันก็ถาม
สามแสนที่ขาย
เขามาจ่ายเด้บ่ได้เงิน
คือบ่เอาใหายกูประชดซะเอาใหายผากมาประชดหัน
ผมปันปันเขาขายแล้วว่าสี่ล้าน
ขาย
เขาบ่ขายเองแล้ว
ขายสี่ล้าน
หมูว่าสี่ล้านหมูว่าเขามีประตู
สี่ล้านขายตัวเอาไว้ตัวนี้มันสอ
เอ้ยเฮ็ดเองผลิตที่ใช้
แนวบริ
เด็กจะไหนเด็กเขาเองก็บ่ได้
เออมันออกแล้วเจ้าโหแฟง
จนว่าในแกนไปหอนเอาก็จะได้ไปสอบเช้าเพื่องอันชัยอันอันนั้นใส่กระโดกเช้าเพื่องใส่กระโดกก็ยังได้เป็นสอบ
ยัง
ยังเอาบ่เบิดเว้นบ่เขาตะไคร้ละปั่นจีนแดงหุ่นเราเอามาได้มัดเขาก็มี
แล้วบอยเทศว่าลุงไปเอาแม่เงินอะไรไข่เขาไม่อะไรเทศมึงอยู่ชัวร้ายพวกเราอะไรเงินเอาโลดแสนหนึ่งคนเอาเงินตะกู้เนี่ยให้เลยก็หมดแล้วเว้ยจะว่าสิแทนเรื่อยๆมึงเฮี้ยนอันนี้นี่
แค่ขายเสียนี่ขายเลยแต่ว่า
ขายเลขมาแล้วเขาเออวันนี้มึงมีเงินให้เขาเอาเงินพอไปให้ส่งเขาได้เงินให้
แม่ตรงแม่
เออส่งแม่ในไข่ติด
แนวนี้
ติดมาเลยเงินมึงไปถามเอาหัวบ่หา
แนวนี้
ชัวแท้
นะ
คาเลขคาเลขไปเอิ้นไปคาเลขติดนี่
ถ้าเอาเงินตัวเอง
เอาไปขายเลยขายเหล้าอีกครับเอาเลยนะเว้ย
ขายบ่ให้ขายเข้า
คนละยามไปไกลๆไปขายให้กับยางพามมาเลย
เขาได้เงิน
ว่าไง
เออเกลือเรียกขี้หมูจ้ะเจ้าเต้งไปถีเรียนเกลือ
ใช้อันเด็กชาประกอบ
บ่เช่นบ่ได้เรื่องนี้เขาบ่ให้เช่น
บริเวณแล้วเอามีแล้วคือรถนี่
กระดาษซีเมนต์ยาบัด
เนาะขอให้บ่ได้มิดเนาะ
นี่ผมพ่อชื่อแม่นแล้วผมถึงว่าเขาได้
มันก็ต้องไปได้แล้วนี่มันนี่มีเม
ว่าเห็นหมูสื่อหลายเบิ่งนะที่ลองเบิ่งนะว่ะยันว่าชื่อน้ำเด็กชื่อเลขเขาดอกมันเด็กเองดอกมันก็ซื้อซื้อ
หลายคนเขาถือเหล็กตามโตหกโตไปเบียร์ขายนี่เขาเขาได้
คุณเบิร์ดเอฟถูกเลยหกโตแล้ว
โตเลยแล้วสือไปสือหน่อย
สองโต ผิดตัวหนึ่งผิดสาม
หักบ่ไข่มันบ่ลายเว้ยลงทุนบ่ลายเพราะซื้อแต่ละคนกี
กระชั้นและคา
เทื่อละสิบพันเขาซื้อ
ดูจัก ลายหูเด้
ซื้อลายหูลงไป
เออบวกหันเอาตัวหนาตัวนี้ยังยังบ่ทันได้ครบอยู่
เออเทื่อสิบพันหาพันสองพันเฮ้ยวิกวิกอะไรยามันใครก็ซื้อเลยอันนี้ก็ซื้อเก่าไปถือเขาอะ
หมอเขามันโดนให้หมอนี่มันคุ้มไหนคุ้มค่า
หกตัวดีกว่าเขาไม่ถือกันถือหกตัว
ซื้อวัดปีก็ยังได้เขามันถือก็ยังได้
ลองเบิ่งตัวนี้ฮะเดือนหก
ให้เพิ่นบ่ทานไหนเบิดปีก็บ่ได้
หมอหักจะได้เขาดูชื่อบ่มันบ่เฮิงเนาะมันลืมดอกผมตำโลดจังนี้
บ่ซื้อตะเลขผู้เก่าค่ะซื้ออยู่หานผู้เก่าค่ะ
เนาะ
ซ้ำบ่สิงแล้ว
เอ้ย
ว่ามันซ้ำบ่สิงโอนบ่ได้แอชื่อเด็กแม่เบิดปี
บ่ซื้อบ่
มีได้ก็แม่คือก็แล้วก็ถือบ่แห้งเลย
ซื้อตัวเก่าค่ะซื้อได้ที่ตัวเก่า
ชื่อเลขชื่อเลขหกโตตัวเก่าเลย
เออจะได้ก็เช้า
เป็นผู้ก็บ่พอ
เช้าเลขสองโต
มันละปอกูตั้งเงินตั้งไง
ว้าซื้อเลขแม่สองโตเบิดเบิดเทอละเช้าเทอละเช้าตอน
บักนิ้วไม่ใช่อีแหละบักนิ้วนี่บ่ฮะ
อ้ายกินยังฮะ
สมาแลลิฟไปอีแหละ
หมอทิแห้งแล้วว่าเพิ่นได้เลขอาจารย์มาใช้แล้วซื้อเลขแมวป่าฮู้ละ50,000 50,000นำว่าเกือบเสียเงินน้ำมันอีก
ไอ้ติ๊กนี่
ปล่อยตาเออผู้ละ50 50มึงใส่ได้เลขดีบ่วะบ่บ่บ่ได้ซื้อน้ำมัน
คอยคอยนี่เห็นนั่นน่ะคอยนำได้คอยมาไล่ดอกพูดเลยสองพันนี่คอยซื้อเห็นบ่ซื้อค่ะ
นิ้วเอ้ยนิ้วเอ้ย
เดี๋ยวอดเรียรอแหละบ่ซื้อ.